สวัสดีค่ะ นุชสบายไพรนะคะ วันนี้ค่ะนุชก็จะพาผสม ผงใบไม้นะคะ อีกรอบนึงเนาะ แต่ว่าวันนี้จะพาผสมสี ลูกหว้าค่ะ สีลูกหว้าเนี่ยนุชจะใช้ ย้อมผมหงอกนะคะ ออกสีน้ำตาลดำหรือว่าน้ำตาลอมม่วงนะคะ ลูกค้าที่มีผมเส้นเล็กนะคะ จะสามารถใช้สีลูกหว้าเนี่ยได้เลยนะคะ แต่ว่าทีนี้ ลูกค้าที่มีผมเส้นใหญ่แล้วก็ผมมันนะคะ นุชก็จะแนะนำโดย สองวิธีนะคะ ก็คือใช้ สีมะฮอกกานี ร่วมด้วยนะคะ แล้วก็อีกวิธีนึงก็คือ การใช้ตัวช่วย ซึ่งก็คือเป็นเกลือนะคะ วันนี้นุชจะใช้เป็นเกลือเดซีนะคะ คนที่มีเกลือหิมาลายาก็ใช้ได้นะ แล้วก็ เกลือไอโอดีนก็ใช้ได้ค่ะ คือเกลือเนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยจะช่วยดึงสี อินดิโกนะคะ ผงใบไม้ผงอินดิโกเนี่ยค่ะ ที่มันอยู่ในสีลูกหว้าเนี่ยออกมาให้มันเยอะขึ้นนะ แล้วมันก็จะทำให้สีเนี่ยค่ะติดผมได้ดีขึ้นนะคะ วิธีการนะคะ ก็มีน้ำเปล่า นะคะ ประมาณเกือบแก้วหนึ่งเนาะที่เราจะใช้ผสมกับผงใบไม้อะค่ะ แล้วก็ เกลือใส่เกลือสักหนึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลย แล้วก็คนนะคะ คนให้เกลือละลายอะค่ะ คนต่อเนื่องเลยนะคะ เกลือเนี่ยเขาจะละลายน้ำได้ไวอยู่แล้วนะคะ เราคนแป๊บเดียว เขาก็จะละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถ้าสมมติว่าเกลือละลายแล้วเนาะ สมมติว่าเกลือละลายแล้ว นะคะ เราก็จะ ตักผงใบไม้นะคะ ตักผงใบไม้ สำหรับที่เราจะใช้อะค่ะ ใส่ลงไปในถ้วยได้เลยนะคะ โอเค ก็เมื่อกี้วางมือไปเปิดฝานะคะ ก็เราจะตักผงใบไม้เท่ากับปริมาณที่เราเคยใช้นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยแก้วนะคะ เป็นถ้วยไม้ก็ได้เนาะ ก็ใส่ลงไปตามจำนวนที่เราจะใช้อะค่ะ ซึ่ง การใช้ครั้งแรกนะคะ นุชก็จะมี เป็น มาตรฐานเอาไว้อยู่นะคะ ว่าเริ่มต้นควรจะใช้เท่าไหร่สำหรับผมยาวประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ก็ เราจะใช้น้ำเกลือนี้เลยนะคะ ผสม สำหรับสีลูกหว้าเนี่ยพอผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ เอาไป ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องตั้งทิ้งไว้เหมือนสีเมล็ดกาแฟหรือว่าสี มะฮอกกานีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คนคนคน คนไปเรื่อยๆ สมมติว่ามันละลายแล้ว ก็จะเอาน้ำเกลือนะคะ ค่อยๆเทเข้าไป ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็คน ให้เข้ากันนะคะ ลูกค้าจะถามว่ามันจะทำให้มันหนืดแค่ไหนนะคะ ก็หนืดเกือบจะเท่ากับ ความหนืดของยาสีฟันนะคะ มันจะติดผมเราโดยที่ผมไม่ดีดออกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่เพิ่มเข้าไป <laughs> เยอะไปหรือเปล่า เยอะไปหรือเปล่า พอดีอีกมือหนึ่งนุชถือโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์มันอาจจะสายไปสายมา เนี่ยค่ะ ก็คนคนคนจนมันหนืด ได้ที่แล้ว เราก็เอาไปใช้ได้เลยอะค่ะ ประเด็นคือต้องสระผมก่อนนะคะ สระผมแล้วก็ไม่ต้องใส่ครีมนวดหรือว่าตัวบำรุงใดๆนะคะ แล้วก็เวลาใช้ก็ผมแห้งหมาดๆนะคะ ก็ ลงทับได้เลย ระวังอย่าให้ผมดีดออกนะคะ ดีดออกจาก ครีมผงใบไม้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นครีมหนืดๆนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาล้างออกมันจะไม่เป็นผงเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือว่า ใช้ได้แล้วนะคะ ย้ำนะคะ สีลูกหว้าผสมเสร็จแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องตั้งทิ้งไว้นะคะ สีมันจะ ให้สีเข้มนะคะ ถ้าเกิดตั้งทิ้งไว้แล้วก็สีมันก็อาจจะจางไป นะคะ โอเค ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ ไปทำกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้นุชผสมผงใบไม้นะคะ สีลูกหว้าเสร็จแล้วนะคะ นุชก็จะเอามาใช้เลยเนาะ ก็ หงอกนะคะ เป็นหงอกแซมๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวนุชจะลงสีลูกหว้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นุชก็ลงเสร็จไปแล้วข้างหนึ่ง ก็ถ่ายรูปให้ดูนะคะ ว่ามันควรจะลงให้หนาๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงที่เส้นหงอกนะคะ เราก็ดูดีๆว่าอย่าให้มันดีดออกจาก ครีมผงใบไม้นะคะ โอเค เดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งก่อน โอเค ก็เก็บผมหมดแล้วนะคะ ตรงไหนที่หงอกนะคะ ก็ให้ ลงหนาๆหน่อยนะคะ ก็พอเสร็จแล้วอะค่ะ ก็ใช้ เป็นพลาสติกนะคะ คลุมไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นผ้านะคะ คลุมไว้นะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ คือพอทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ต้อง ต้องหาอะไรคลุมไว้นะคะ ก็ คอยไปอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ล้างออกนะคะ ล้างจนน้ำใสอะค่ะ แล้วก็ สระผมได้แบบผ่านๆนะคะ รอบหนึ่งเนาะ โอเค ลองทำกันดูนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานพอทำเสร็จตอนเย็นนะคะ ก็ ล้างผมนะคะ แล้วก็สระผมรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือว่าเป็นอีกวันหนึ่ง เช้าอีกวันหนึ่งอะค่ะ นุชก็ มา ถ่ายรูปให้ดูว่ามัน มันก็อันนี้ลงลูกหว้าอย่างเดียวเนาะ ที่ว่าใส่เกลือเข้าไป มันก็นุชคิดว่าติดประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เส้นที่ไม่ติดมันจะเป็นแบบ มันจะออกแบบไอ้สี มันไม่ใช่สีขาวอะค่ะ มันก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย อืม ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างโอเคนะคะ ใน ในแบบว่า ในความเป็นธรรมชาติแล้วเขาทำได้แค่นี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ อันนี้คือเป็นผมเส้นใหญ่นะคะ กรณีเร่งด่วนแล้วก็ไม่อยากจะลงสอง สองรอบอะค่ะ ก็ถ้าทำมันก็จะทำได้ประมาณนี้ เนี่ย ก็หนูคิดว่ามันโอเคนะ แล้วก็ผมก็ผมไม่แข็งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มัน มันเป็นผมลักษณะเชิงสุขภาพดีด้วยค่ะ นะคะ ก็ ลองทำดูนะคะ ลองใช้ดูเนาะ มีปัญหาอะไรก็ ไลน์มาถามกันนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ